คำเตือน คลิปนี้ไม่ได้มีสาระอะไรเลยโปรดเตือนบุตรหลานของท่าน ว่าอย่าตัดผมทรงผมนี้เด็ดขาด ไม่งั้นจะอายอายอาย
เหตุการณ์ต่อไปนี้คือเรื่องจริงที่เกิดจากประสบการณ์จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันติดสะบัดดราม่ามาหาจากค่ายมวยไปถึงบ้านวนไปวนมา แล้วคือแบบตาแดงไงตอนนั้นแหละเนี่ยตาแดงแล้ววิ่งโคตรเร็วตื่นมาแบบเหงื่อท่วมตัว
สะดุ้งตื่นตั้งแต่
มีสะดุ้งตื่นแล้วก็แบบ รับแล้วก็ฝันต่อแฮมฝันแบบโลดไล่เหมือนเดิม ฝันแบบพูดอะหล่นไปในเวียงพูดอะโอ้โห โคตรน่ากลัวเอาตรงอะวิ่งโคตรเร็วเปิดป้ารถเขือเป็นขวารถเขือขี่ไปหมดเลยตอนหล่นตั้งอยู่นะ
เออผมฝันพี่ว่าพี่ชวนผมไปห้องน้ำแล้วก็แล้วก็พี่ถอดเสื้อผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วผมก็ตื่นมาเลย เออนั่นแหละครับแบบความฝันมันอะไรไม่รู้อะครับไม่เข้าใจมันเลยว่าทำไมเป็นแบบนี้ เหมือนพี่จ้องจะเล่นผมอยู่อะ ผมกลัวนะเนี่ย
หนูหนูนั่งอยู่ดีๆหนูนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วแล้วครูเดินมา ครูไปอย่างเงี้ยดำมานั่นแล้วแล้วแล้วครูไปเป็นกระทิงอะ แล้วอยู่ๆครูก็เป็นกระทิงมาไล่หนูอะ แล้วหนูก็หนีขึ้นไปอยู่บนนั้นกล้าลงมา แล้วครูจับ
สุดยอดความฝัน
ฝันแต่ละอย่างดีไม่บอกว่าเป็นควาย
ทิ้งมันก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆเนี่ยมาต่อยตรงนี้ เขาก็จะสะบัดผมอย่างนี้ ตามคอนเซปต์ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาดูกันก่อนว่าเขาจะพิชิตความกลัวกับเจ้าหมูตอนหน้าม้าติดไฟนี้ได้ยังไง ต้องรอดูครับว่า น้องๆเขาจะพิชิตความกลัวได้หรือไม่
แต่ยังว่าแหละจะต้องหลอนจนเก็บไปฝันแน่นอน
นี่หนูจะไม่ฝันยังไงเลยอ่ะ
กลัวมันแค่ความฝันเข้าใจเหรอ
กระทั่งคู่แปลงเป็นแค่แล้ว
มาดูคนต่อไปกันดีกว่าครับว่าเขาจะพิชิตความกลัวกับเจ้าปีศาจหมูตอนนี้ได้ยังไง เอาลุย
<laughs>
เย้ชนะแล้ว
นี่คือ last boss ของเราในคลิปนี้ เขาคือพี่พรอมศิษย์พี่ใหญ่แห่งสำนักสิงห์สะพานโขงนักร้องและมือกีตาร์แห่งเชียงของคาเฟ่และเสือใหญ่คาเฟ่ บรรยากาศการซ้อมมวยในค่ายสิงห์สะพานโขง และแล้วเราก็มาถึงคิวของคุณผู้ชายกันแล้ว มา จัดมา เริ่ม เดี๋ยวจะหาว่าให้แต่ผู้หญิงต่อย ผู้ชายหายไปไหน นี่แหละมาเจอหุ่นกำยำแบบนี้เลยกับน้องไนท์ของเรา ผู้ชายที่เรียกได้ว่า ผู้ชายที่น้ำเยอะที่สุด และวันนี้เขามีกำลังและพร้อมที่จะทะลวงไส้แล้ว แต่ว่าเขาจะสามารถจัดการกับเจ้าปีศาจหมูตอนหน้ามานี้ได้หรือเปล่า ก็ต้องเอาใจช่วยเขานะครับ ไปผมใจน้องไนเลยนะ ไนจ๋า ไปลงหนังบอลกับพี่กันไหม รู้สึกไงบ้างครับคุณนายครับ
รู้สึกดีครับ สุดยอดมากครับ
มาดูทางด้านของน้องก้าบ้างครับ น้องก้านี่ก็สู้ไม่ถอยนะครับ หลงเรียกชื่อเขาว่าชีต้าตั้งนาน จริงๆเขาชื่อก้า ออสแอด กู้ใจ มา มาดูทางด้านของเฮียออสบ้างครับ ออสออสออสกำลังต่อสู้กันกับเจ้าปีศาจหมูตอน และเขาจะพิชิตเจ้าปีศาจหมูตอนนี้ได้หรือเปล่า และเขาจะโดนหนุ่มนาหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ว่าไม่ให้เขาโดนหนุ่มนาแล้วกัน งานนี้ ก็ต้องเอาใจช่วยอาร์ส
จ๋า
อาจ๋า
<laughs>
แม่งหลอนใช่ไหมไม่ว่าอย่างไงก็ตามออสก็สู้ไม่ถอยนะครับ เรียกได้ว่าเขาใช้กำลังในเฮือกสุดท้ายของเขาในการพิชิตเจ้าปีศาจหมูตอน หลับสบาย
ไม่ยอมมาไม่ยอมมา อ่อนแล้วนะเนี่ยอ่อนลงแล้วนะเนี่ย เสร็จแน่ เดี๋ยวนอนมาเนี่ย ยอมยัง
แม่คนอะไรขนาดหมดแรงมันยังรออยู่เลย
แล้วเราก็มาถึงคู่ต่อสู้คนสุดท้าย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คนสุดท้ายหรอก คู่ต่อสู้คนสุดท้าย ที่เราจะต้องประมือด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ก็คือคนนี้ เขาพร้อมแล้วที่จะมาขึ้นบนเวทีแห่งนี้ เขาค่อยๆเดินมา วันนี้เราเหลือบอสคนสุดท้ายแล้ว ซึ่งแน่นอนเขาจะต้องโดนผมปาดหน้าม้าอย่างแน่นอนกฎกติกามีอยู่ว่าถ้าครบสามนาทีเมื่อไหร่แล้วเขา อยู่ต่อได้นั่นคือเขาจะเป็นผู้ชนะ และถ้าหากว่าเขา โดนหน้าม้านี่ปาดเมื่อไหร่หรือเขาล้มไปเมื่อไหร่หรือ เขาหมดแรงเมื่อไหร่ เขาจะต้องแพ้
จังหวะนี้ไม่รอช้าถีบกันเลยไม่รอช้าครับจังหวะนี้สาวหมัดใส่เลยเรียกได้ว่าสาวหมัดหนุ่มหมัดใส่เรียกได้ว่าไม่มีวันแก่หมัดหมัดอะไรเนี่ยและเขาก็ถีบต่อไปเจ้าหมูตอนนี้ก็ยังไม่ถอยโอ้โหพี่ผมก็ตามมาต่อยเอาครับเราจะบรรยายกันแบบมันหน้าตาโลกจิตจะหายเลยนี่ถีบถีบอีกไม่ยอมแพ้ต่อยไป มองหน้าอันนี้ก็เหนื่อยนะจ๊ะไม่เป็นไรนี่แยบเป็นทีนี่ต่อยต่อยไปอีกมันยังขยับเข้ามาอีกเหรอเจ้าหมูตอนนี้ถอยไปนะไอตัวเบาหวานนี่ต่อยต่อยไปอีกสาวหมัดใส่หนุ่มหมัดใส่เรียกได้ว่าหมัดไม่มีวันแก่นี่พูดเป็นครั้งที่สองละนี่ก็ยังต่อยต่อไปต่อยต่อไปต่อยต่อไปเจ้าหมูตอนนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรสักอย่างโอ้โหถีบเข้าไปอีกถีบหูผลักไปอีกผลักอย่างเดียวนะครับไม่มีผลไม้นะครับไม่ไม่คนละผลักกันเอาอันนี้จะสะบัดอยู่ได้โอ้ยนี่ก็เหนื่อยละอืมเอาออกมาถีบไปอีกรอบหนึ่งถีบอีกรอบหนึ่งจะตามมาต่อยต่อยต่อย อ๋อยังไงต่อดีเฮ้ยเขาพักแรงก่อนอันนี้ก็สะบัดอยู่ได้รอชิบหายเลยแล้วมันก็สะบัดต่อไม่รอแล้วนะอีกแล้วโอ้โหสะบัดอยู่ได้แม่จังหวะนี้เรียกได้โอ้โหแลบลิ้นมาอีกยังไงดีพี่พรมเอากำลังใจช่วยเขานะครับโอ้โหต่อยต่อไปต่อยต่อไปต่อไม่มาเพราะต่อไปแล้วนะอะไรของมันวันนี้แลบลิ้นมาอีกแล้ว ดูสายตาสายตาโรคจิตแล้วกันอย่าเข้ามาใกล้พยายามผลักออกไปไม่มีผลไม้เพราะว่ามีแต่ผัก เรียกได้ว่ามีแต่ไฟเบอร์อ่าผลไม้ไม่มีไม่เป็นไรอ่าทางนี้จะเข้ามาแล้วสะบัดผมสะบัดผมยังไงต่อดียังไงต่อดี นี่พร้อมนี่ผลักไปยังไม่ยอมให้โดนหน้ามาฮะโอ้โหตอนนี้ทีบไปอีก
แฮมสามสิบปี สามนาที
มันยังไม่ไปมันยังไม่ไปต่อยไปอีกต่อยไปอีกต่อยสู้ต่อไปสู้ต่อไปโหหมัดรัวเลยครับรัวหมัดเข้าไปโอ้โหคนสู้เพื่อศักดิ์ศรีไม่ยอมแต่สุดท้ายไม่ไหว เรียกได้ว่าจบเกม
ไป สุดท้ายแล้วก็ต้องโดนหน้าม้า
ก็ไม่ได้กลัวครับ
นี่ปาดไปไม่กลัวเหรอ
ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ยังไม่จบ ดูเหมือนว่าเขายังต้องการปะทะอยู่
มาเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเจ้าปีศาจหมูตอนก่อนแต่โดนถีบครับ
เล่นงานอย่างต่อเนื่องครับปีศาจหมูตอนก็ยังตามไม่เลิกครับตามไม่เลิกเพื่อจะให้ปิดบัญชีให้เร็วที่สุดนี่ก็ยังต่อยไปสะบัดไปสะบัดขวาสะบัดซ้าย
ที่พามบอกกูไป
จังหวะนี้
ถีบเข้าไปหนึ่งทีถีบเข้าไปสองทีและถีบอัดปักปีกับพมกันเข่ากระแทกอีกหนึ่งทีเตะไปอีกจังหวะนี้อยากกับมวยปั้มเตะไปอีกต่อยไปอีกโอ้โห
แล้วก็โดนยำขาดเฮินบัตกันแบบนี้เลยครับโอ้โหยำไปอีกต่อยต่อยอีกโดนจัดการอย่างน่าอนาถเจ้าปีศาจหมูตัวและทางนี้ก็โดนปิดบัญชีด้วยเตะไปเรียบ
ความรู้สึกเป็นไงคะ
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกเป็นไงคะ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นปีศาจหมูตอนหน้ามันติดไฟ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ บอกแล้วนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลย ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบคลิปนี้ถือว่าเป็นการคลายเครียดแล้วกันนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกหายเครียดแล้วก็ดีใจด้วยนะครับใครที่รู้สึกว่าเครียดหนักกว่าเดิมต้องขออภัยด้วยครับคลิปนี้เราสร้างมาเพื่อความบันเทิง และสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกในคลิปนี้นะครับอยากจะบอกให้ทุกคนนั้นหันมารักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับอย่าปล่อยให้อ้วนเหมือนหมูตอนเหมือนกับผมแบบนี้ไม่งั้นโรคมันจะถามหานะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหรือโรคอุลังอุตังอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยและคลิปนี้หากใครดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ